ของกินของขายเยอะมากเลยทุกคน
ต้นตำรับความอร่อย หอยทอดเมืองสมุทรหอยทอด
สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่ บี ที เอส ปากน้ำนะทุกคนส่วนสำหรับคืนนี้ศูนย์พาทุกคนมาเที่ยวงานพระสมุทรเจดีย์นะทุกคนวันแรกในวันที่อ่าวันที่สามนะทุกคนพฤศจิกายนนะ เรา อ่ะเดินไปอ่าดูงานด้วยกัน วันนี้นะเป็นวันแรกเลยทุกคน
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ บี ทีเอสขอความร่วมมือผู้โดยสารงดนำลูกโป่งและห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามาในระบบรถไฟฟ้า
คนเยอะมาก เอาจริงๆนะงานนี้คนเยอะมากเลยวันนี้เป็นวันแรกเลยเราจะไปดูว่าอ่าวันแรกจะ คนเยอะไหมนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
ห้าม ห้าม รวมถึงห้ามนำแก้วน้ำที่
เป็นวันที่บอกเลยว่า หวนมาอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเซิงศูนย์เคยมาแหละงานเอ่อ พระสมุทรเจดีย์นะ วันแรกเลยทุกคนวันที่สาม พฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคนหอทรงเมืองสมุทรปราการสวยมาก เรามาลงเรามาดูหอทรงเมืองกันก่อน สวยงามจริงๆ โอ้โหทุกคน แทบบ่อยากเสือเลยคนเยอะมาก วันแรกนะทุกคนนี่คือวันแรกนะวันแรกของงานพระสมุทรเจดีย์ โอ้โห เอาจริงๆนะงานนี้คนเยอะเยอะเลยแหละ วันนี้ก็อ่าเป็นวันวันศุกร์นะทุกคน วันศุกร์นะ เรามาดูกันว่าจะสวยงามและอลังการขนาดไหนนะทุกคนไฟแสงสีแล้วก็ผู้คนนะแล้วก็อาหารต่างๆนะที่นี่ แต่ว่าศูนย์กล้าเดินลงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าถ้าเดินลงไปแล้วก็แบบ อ่า กลับไม่ได้ทุกคนยูเทิร์นมาไม่ได้ โอ้โหคนเยอะมาก คนทุกคนอาหารเยอะแยะเลย โอ้โหทุกคน สวยงามมาก คือวันนี้แบบเลยบ่าวหวนมาสู่วันนี้อีกครั้งพี่น้องซึ่ง ปีก่อนนะศูนย์เคยมาแล้วไปทุกคนเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างกันถ้าไม่มี เอฟ ซี ทั้งหลายอยากจะมานะก็มาได้เลยทุกคนนั่ง บี ที เอส มาลง ที่สถานีปากน้ำนะทุกคนก็ถ้ามาถึงถ้ามาถึง บี ที เอส นะก็ถือว่ามาถึงงานแล้วทุกคนนี่แบบนี้เลย ก็งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่สามหา วันที่สิบสี่ครับทุกคน โอ้โห เล่นกันสนั่นหวั่นไหวทุกคนมันจะมีแบบเครื่องเล่นหลายๆอ่าหลายๆอย่างนะทุกคน ไป คลิปนี้ก็ศูนย์จะไม่ได้พูดอะไรแบบเยอะนะทุกคนเพราะว่าเสียงรบกวนเยอะมาก อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นเครื่องเล่นนะ
สวัสดีครับ
มาก
ที่ทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ที่ออกรายการซุปเปอร์ฮาร์เลย์เมื่อเดือน ล่าสุด
เยอะมาก
เอา เลยครับอยู่ด้านใน ตรงนี้นั่นเอง เอาเลยครับ ไม้ไม่เอาค่ะไม้ไม่เอาไม้ไม่แตกนะต้องลูกโป่งเท่านั้นนะคะ ครับตอนนี้
คือเอ่องานมันจะมีอยู่สองฝั่งนะทุกคน ฝั่งปากน้ำกับฝั่งพระสมุทร โอ้โหทุกคนของกินเยอะมากเลยคนก็เยอะนะของกินก็เยอะนะ วันแรกทุกคนคนก็จะประมาณนี้แหละวันแรกนะ คนเยอะมาก แต่ศูนย์จะไม่เดินไปทางโน้นนะศูนย์จะเดินไปหันหลังนั่นไปทางโน้น บอกเลยว่าของกินเยอะมาก เดี๋ยวเราเดินมาดูของกินกันทุกคนนี่ลูกชิ้นก็จะเป็นแบบลูกชิ้นจัมโบ้ลูกลูกชิ้นยักษ์ไม้ละสามสิบบาท
ร้อนอ่ะ
ของกินเยอะมากจริงๆนะ คนเยอะจริงๆ อ่าเดี๋ยวศูนย์ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนเดินไปเรื่อยๆเลย โอ้โหคนเยอะมากทุกคนแทบเดินไม่ได้เลย
กันเสือกเต็มจอไม่เต็มจอสอบถามได้นะคะ ฟิล์มกระจกฟิล์มเจลฟิล์มเซรามิก ด้านกันเสือกเต็มจอไม่เต็มจอสอบถามได้นะคะ
คนเยอะมาก มีของกินของขายเยอะมากเลยทุกคน
อะไรของมันเนี่ย
เรามาดูอาหารกันทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น เมนูทอดนะทุกคนเมนูทอดต่างๆนะก็จะเป็นทอดไก่นั่นแหละ คนเยอะมาก อันนี้จะเป็นของหวานนะทุกคน โอ้เมนูทอดทอดปูทอดกุ้งแล้วก็ตั๊กแตนก็มีทุกคน มีหลายอย่างเลย สวยงามทุกคนเลยนะทุกคนหอสมุดสมุทรปราการ วันนี้ก็จะพาเดินแต่ ฝั่งนี้นะทุกคน ไว้วันหน้าสวนจะพาทุกคนเดินไปผัง พระสมุทรนะทุกคนนะ มันมีอีกผังหนึ่งนะตรงนี้จะเป็นผังปากน้ำ อะไรทุกคนสำหรับคลิปนี้ศูนย์กาได้พาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศอยู่ที่ ปากน้ำนะทุกคนงานพระสมุทรเจดีย์นะแต่ศูนย์คลิปนี้จะไม่ได้เดินไป จะไม่ได้ข้ามไปผังพระสมุทรนะทุกคนไว้คลิปหน้านะศูนย์จะพาทุกคน ไปถ่ายอัปเดตภาพบรรยากาศฝั่งนู้นนะ วันนี้ก็มาอัปเดตภาพบรรยากาศวันแรกนะทุกคนฝั่งปากน้ำนะ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกเลยทุกคนของงานพระสมุทรเจดีย์นะคนเยอะเพราะว่า
ฟิล์มกระจกห้าสิบ
เยอะเลยทุกคนคนเยอะมากเลยละ
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะ
นี่เขาทำอะไรกันทุกคน
สิบบาทถูกๆเลยจ้ะ
มีตำแบบนี้ด้วย ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็เลยเนาะไว้เจอกันคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวศูนย์จะมาอัปเดตภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน
อันนี้ร้านเดิมที่เราที่เราผ่าน
สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะ